สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นผลงานสักขอบตาไซส์ใหญ่นะคะ ใหญ่ใหญ่แต่ว่าลูกค้าเป็นคนตาตี่สำหรับคนตาชั้นเดียวตาตี่ตาเล็กนะคะ ช่างเจี๊ยบแนะนำเป็นสักไซส์ใหญ่เลยเนี่ยค่ะ ขนาดสักไซส์ใหญ่แล้วก็ไม่ได้เห็นเยอะเกินไปนะคะ ก็จะดูพอดีสวยทำให้ตาดูแบบว่าชัดคมชัดมากขึ้น ถ้าเกิดว่าไปสักไซส์กลางไซส์เล็กอย่างเงี้ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นเนาะ อย่างนี้จะแนะนำให้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้ามองหน่อยค่ะ <laughs> เนี่ยค่ะสวยสองข้างทายาชานะคะ อันนี้ก็คือข้างสองข้าง30นาที แล้วก็สักก็ประมาณข้างละไม่เกิน15-20นาที ตอนสักเจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บครับ
ไม่เจ็บทนได้ แต่ลูกค้าสักทั้งตัวแล้ว แต่สักตาแค่กลัวนิดหน่อยเนาะ มันระแวงระแวงหน่อยๆเนาะ
ครับ
แต่ใช่ แต่พอสักก็เห็นนิ่งๆมากเลย ขอบคุณมากเลยนะคะ ตามช่างเจี๊ยบมาจากไหนคะ TikTok เพจ YouTube
ครับ
ทางไหนก็ไม่รู้ <laughs> ทุกทาง <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ไว้ใจช่างเจี๊ยบอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ